นี่นะครับ
ใหญ่
นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับ
คล้าย คล้ายๆเมืองเก่า
สวัสดีครับ นะครับ มาจากกรุงเทพครับ ขออนุญาตข้างหน้ามาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทเก่าแก่หนึ่งหลังเหมือนกันนะครับ ที่ สร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ มีปราสาทอยู่3หลังนะครับ อันนี้เป็นหลังที่หลังกลางนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นหลังริมนะครับ ด้านนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ ที่ตรงกันหมดเลย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูรอบดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ไงปุ้ยมีทหาร นั่นเฉพาะอยู่ที่ชายแดนนะ นี่ชายแดน
ทหารกัมพูชาเหรอ
ใช่ ที่นี่ชายแดนนะ ฝั่งนู้นเดินไม่ได้นะ
อย่าบอกนะว่าแค่ต้นตรงนี้
ข้ามไม่ได้ น่าจะ
ตรงที่เขาคุยกันเขตแดน เอาอีกแล้ว <laughs> พูดว่าไง
ก็หนูจำไม่ได้ตอนนั้นที่เพจบอกไงมันชายแดนพอดี
นั่นแหละ ที่ว่าตอนอยู่
นี่นะครับ
นี่น่าจะเป็นแบบเหมือนทางเดินรอบนอก
ค่ายทหาร
ไม่มันเป็นช่องทางเดิน
เราต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะเราขออนุญาตทหารเข้ามานะครับ
อืม ปกติไปกี่โมง
สวัสดีครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ มาจากกรุงเทพ ศิลาแรงนั่นเลย เดินวนรอบได้ใช่ไหมครับ พอจะทราบประวัติไหมครับ
ไม่ค่อยทราบเลย
ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน
ต้องถามพี่หนุ่มอยู่ทางนั้น ถึงจะทราบ
ช่องประตูตรงกลางเหมือนปราสาทพนมรุ้ง
สวัสดีครับ
โมชงาย
นี่นะครับ ตรงนี้เป็นสุดเขตของ
เป็นเขตชายแดน
ชายแดนนะครับ เป็นของปราสาทตราเมือนธมนะครับ ที่เห็นช่องทางอยู่ตรงนี้คือไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ของกัมพูชา คือเราอยู่ได้แค่นี้นะครับ เราไม่สามารถลงไปได้แล้ว ฝั่งนู้นเป็นของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ของกัมพูชา นะครับ นี่คือเขตแดนคือต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับ นี่ของเราอยู่ได้แค่นี้ ฝั่งนู้นไปก็คือของเพื่อนบ้านของเราเองนะครับถ่ายเจ้าที่ทหารได้ไหมครับ ถ่ายได้ไหม
ผมไม่ได้ใส่แมสแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรเนาะโอเค ของเราอยู่ได้แค่นี้นะครับ นี่เรามาสุดชายแดนนะครับ แต่เขาไม่อนุญาตให้เราลงไปนะครับ ได้แค่นี้
แล้วถ้าเขามาเขาไปได้สุดแค่ไหน
เขาถ้าเกิดเข้ามาเข้าไปสุดแค่ไหนครับ
ได้แค่อยู่ในกรอบนี้ครับแล้วก็มันจะมีหมุดตรงนั้นครับ
ในกรอบ
หมุดตรงนั้นได้แค่ตรงนั้นครับไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้
กอดหินปราสาทนี่
เขา ก็ไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่ครับ
เขาก็อยู่ได้แค่ตรงนั้น
ใช่ครับ
เราก็อยู่ได้แค่ตรงนี้
ใช่ครับเราก็สามารถเดินลง
เหมือนตาควาย
อืม
โอเค แต่ก็สวย
ไม่ผิดหวังที่ดิ่ง
อ่า ตราเมือน
ตาเหมือน
ตาเมือนธมกับตาเมือน
อันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหมครับ
อันเดียวกันครับอันเดียวกันครับ
เขาฟังเรารู้เรื่องไหมอ่ะ
คนนี้ไม่ได้ครับมันมีเป็นบางคนครับของเขาที่ฟังของเราได้ครับพูดได้ครับ
อ๋ออัน ไม่อันนี้เขาฟังเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่
อ๋อ ข้างในเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้เดินเข้าชมได้ครับ
นี่คือภายในนะครับ จะมีแท่นหิน อยู่สามแท่งนะครับ และด้านนี้ก็คือทางออกครับ เราก็จบคลิปปราสาทตาเมือนธมนะครับ ตอนนี้ก็เกินเวลามาเยอะแล้วนะครับ
ปกติปิดบ่าย 3
เป็นปราสาทที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวลุงเอกก็เดินทางต่อนะครับ หนูถ่ายรูปไหม